ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม นะครับ เจอกันทุกวันนะครับ นี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ แม่นๆนะครับผมนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับสูตรนี้ก็ <coughs> นะครับเดินดีมา10งวดนะครับผมนะครับเป็นสถิตินะครับ10งวดนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับผมเราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับผม นะครับผลลัพธ์นะครับก็จะลบด้วย1บวกด้วย1แล้วก็บวกด้วย2นะครับผม นะครับลบ1บวก1บวก2นะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับผม หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม นะครับก็คือเลข1นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับก็คือเลข5นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก1บวก1บวก5นะครับก็จะได้8นะครับผม นะครับ ก็จะได้เลข8นะครับ8ลบ1นะครับก็จะได้7ครับ8บวก1นะครับ ก็จะได้9นะครับ8บวก2นะครับ ก็จะได้10นะครับก็ใส่เลข0นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ7 9นะครับ นะครับผม เลข9นะครับ ก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ เลข7ก็มานะครับผมแต่เอาเฉพาะ เลข9นะครับก็คือหลักหน่วยนะครับผม นะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับผม เป็นสูตรง่ายๆนะครับ บวกง่ายๆนะครับผม นะครับ ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 79 นะครับ2ตัวล่างนะครับผม ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข6นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7แล้วก็บวกหน่วย หน้าครั้งที่1นะครับก็คือเลข3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม6บวก6บวก7บวก3นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ22นะครับ ก็จะได้เลข2นะครับ2ลบ1นะครับก็จะได้1นะครับ2บวก1นะครับ ก็จะได้3นะครับ2บวก2นะครับก็จะได้4ครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ32นะครับ เลข2นะครับ ก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ นะครับผมเลข3ก็จะมานะครับแต่เอาเฉพาะเลขหลักหน่วยก็คือเลข2นะครับผม ครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นในงวดต่อไปนะครับก็คือ เลข1นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข4ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก1บวก3บวก4นะครับก็จะได้9นะครับ นะครับผม9ลบ1นะครับก็จะได้8นะครับ9บวก1นะครับ ก็จะได้10นะครับใส่เลข0นะครับ9บวก2นะครับ ก็จะได้11นะครับ ครับผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ81นะครับ นะครับเลข1นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ เลข8นะครับผมก็จะมานะครับ ก็เฉพาะเลข1นะครับ ต่อไปนะครับผมนะครับ งวดต่อไปนะครับก็คือหลักหมื่น ก็คือเลข5นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข8บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข7นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม5บวก5บวก8บวก7นะครับ ก็จะได้25นะครับ5ลบ1นะครับผมก็จะได้4นะครับ5บวก1นะครับ5บวก1ก็จะได้6นะครับ5บวก2นะครับผม ก็จะได้7นะครับ ผลที่ออกนะครับผมนะครับก็คือ9 7นะครับ งวดนี้ก็จะมาตัวเดียวนะครับก็คือเลข7นะครับก็เข้าหลักหน่วย ล่างนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผมก็คือเลข2นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข8นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม2บวก2บวก9บวก8นะครับ ก็จะได้21นะครับ ก็จะได้เลข1นะครับ1ลบ1นะครับก็จะได้0นะครับ1บวก1นะครับ ก็จะได้2นะครับ1บวก2นะครับผมก็จะได้3นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ8 1นะครับ ผมเลข1นะครับก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับก็คือเลข1นะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วย ครั้งที่1นะครับก็คือเลข6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก1บวก8บวก6นะครับ ก็จะได้16นะครับผมครับ ก็จะได้เลข6นะครับ6ลบ1นะครับก็จะได้5นะครับ6ลบ6บวก1นะครับ ก็จะได้7นะครับ6บวก2นะครับผมก็จะได้8นะครับ ผมก็จะได้ ตัวเด่นนะครับ4ตัวนะครับผมนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับผม1 2 3 4นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ6 8นะครับ ครับผมเลข8นะครับ ก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับผม นะครับเลข6ก็จะมานะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นที่จะนำมาบวกกันนะครับผมก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข6บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก9บวก6บวก2นะครับ ครับก็จะได้26นะครับ ครับ6ลบ1นะครับก็จะได้5นะครับ6บวก1นะครับก็จะได้7 6บวก2นะครับก็จะได้8นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ06นะครับ เลข6นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ นะครับผม สูตรนี้ก็เดินดีนะครับผม10งวดนะครับ10งวดย้อนหลังเป็นสถิตินะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข8บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข9นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก8บวก0บวก9นะครับ ก็จะได้25นะครับผม5ลบ1นะครับก็จะได้4 5บวก1นะครับก็จะได้6 5บวก2นะครับ ก็จะได้7นะครับผม ตัวเด่นอยู่4ตัวนะครับ ผลที่ออกนะครับผมก็คือ94นะครับ เลข4นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ นะครับต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับก็คือเลข8เหมือนเดิมนะครับผม บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวก หลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข2นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก8บวก9บวก2นะครับ ก็จะได้27นะครับ7ลบ1นะครับก็จะได้6 7บวก1นะครับก็จะได้8นะครับ7บวก2นะครับผมก็จะได้9นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ98นะครับ นะครับเลข8นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลข7นะครับผม บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม7บวก7บวก9บวก4นะครับ ครับก็จะได้27นะครับ7ลบ1นะครับผมก็จะได้6นะครับ นี่ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ เขียนบวก นะครับ7บวก1นะครับก็จะได้8 7บวก2นะครับก็จะได้9นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ7 7นะครับ นะครับผมเลข7ก็จะมาทั้ง2ตำแหน่งนะครับผม นะครับก็เอาเฉพาะหลัก หน่วยนะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ ผม ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สมุดก็จะหมดแล้ว จะสุดพอดีนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16นะครับ ที่จะนำมาเป็นแนวทางนะครับผม วันที่16นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข0นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับก็คือเลข6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ0บวก0บวก7บวก6นะครับก็จะได้13นะครับ ผม13 3ลบ1นะครับก็จะได้2นะครับ3บวก1นะครับก็จะได้4 3บวก2นะครับผมก็จะได้5นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่น4ตัวนะครับผมนะครับ ก็รอผลนะครับ นะครับในงวดวันที่ 16นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ ผม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซะก่อนนะครับ ผม2 3 4 5นะครับ ตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะเข้านะครับผมก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะครับผม นะครับ ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับผมนะครับ ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับเมื่อถึงเวลานะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ